เมื่อคืนได้คุยกับ เจ้าของร้านอาหารนะฮะทำให้เข้าใจแนวคิดต่างๆ มากพอสมควรก็คือพูดง่ายๆว่า หาก เราอยู่ในโลกใบนี้ คือมันก็เป็นโลกสมมุติ ดังนั้นการที่เราอยู่บนโลกสมมุติเนี่ยเราก็ต้องทำสมมุติให้ดี มันก็เป็นมายา มายา ในชั่วระยะเวลาหนึ่งแหละ นะครับ แต่ว่าเมื่ออยู่ในสมมุติบัญญัติเนี่ยนะฮะ เราก็ต้องทำสมมุติบัญญัติให้ดี บางครั้ง เราอาจจะมีแนวคิดต่างๆนานามากมายแต่ว่า คือโลกก็คือโลกอ่ะ เขาก็จะมีกฎเกณฑ์เขาก็จะมีวิธีในการหมุนของเขา หมายถึงว่าการใช้ชีวิตของสังคมนะครับดังนั้นเมื่อเราอยู่ในสมมุติบัญญัติเราก็ทำให้ดี ทำให้จะเรียกว่าเป็น conformist ในส่วนหนึ่งก็ได้แต่ก็จะต้องมี innovation นะในการที่จะ ทำให้เราประสบความสำเร็จใน ในโลกแห่งสมมุติบัญญัตินี้นะมันอาจจะเป็น <laughs> อาจจะเป็น philosophy หน่อยวันนี้นะฮะแต่ผมมองว่าอย่างเช่นว่าจะทำร้านอาหารก็ต้องทำให้ ให้ตลาดต้องการเนี่ยนะหรือว่าจะเป็นนักธุรกิจก็ต้องทำสิ่งที่ตลาดต้องการ จะรับราชการก็ต้องทำในสิ่งที่ตลาด <laughs> หรือว่าองค์กรหรือว่าสาธารณชนต้องการนั่นก็เป็นคีย์เลยนะก็คือทำสมมุติบัญญัติให้ดีเป็นนักบวชนักพรตก็ต้องทำพระนิพพานให้แจ้งอย่างเงี้ยนะ